เคยไหมที่ในความเงียบสงัดของห้วงความคิด คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยที่รบกวนจิตใจ เสียงกระซิบที่ยืนยันว่าคุณถูกสร้างมาเพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันไม่ใช่เสียงคร่ำครวญจากความสิ้นหวัง หากแต่การเรียกร้องที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง คล้ายกับท่วงทำนองอันไกลโพ้นที่คุณยังถอดรหัสไม่ได้ หากคุณได้ยินเสียงกระซิบนี้แม้เพียงแผ่วเบา โปรดตั้งใจฟังให้ดี นั่นคือสัญญาณแรกและสำคัญที่สุดของ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะ
And now let me close this, or first visit,
มาถึง
with my favorite
ผมเอง Napoleon Hill ได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไขรหัสลับของจิตใจมนุษย์ และผมสามารถบอกคุณได้อย่างแน่นอนที่สุดว่า ความรู้สึกไม่สบายใจนี้ไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่มันคือคำเตือนที่อ่อนโยนที่สุดที่สติปัญญาอันไร้ขีดจำกัดของคุณส่งมาให้ เพื่อบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคุณ ให้ผมลงลึกไปในสัญญาณแรกและสำคัญที่สุดของ
But I have reserved until the last my
การเปลี่ยนแปลงนี้ ความไม่สงบที่คุณรู้สึก ความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนแต่ต่อเนื่องนี้ว่ามีอะไรอีกมากมายที่คุณจะได้สัมผัส ได้พิชิต ได้เป็น ไม่ใช่ข้อบกพร่องทางบุคลิกภาพ ไม่ใช่การไม่รู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แต่มันคือเสียงของศักยภาพอันบริสุทธิ์ของคุณที่พยายามจะสื่อสารกับคุณ ระหว่างการวิจัยอันกว้างขวางของผมกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดกว่า 500 คนในอเมริกา ลักษณะหนึ่งที่รวมทุกคนไว้ด้วยกันคือ ไม่มีใครที่สบายใจอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้แสวงหาความสบายใจ พวกเขาแสวงหาการแสดงออก ความกระสับกระส่ายภายในนี้คือสิ่งที่ผมเรียกว่าความไม่สงบเชิงสร้างสรรค์ และมันคือน้ำมันเชื้อเพลิงหลักสำหรับความสำเร็จที่มีความหมายทั้งหมด โปรดทราบว่าจิตใจมนุษย์ทำงานในสองระดับที่แตกต่างกัน มีจิตสำนึกที่
I have reference to your profound privilege of taking possession of
ใช้เหตุผลสงสัยและกลัว และมีจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และทรงพลังอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ไม่ใช้เหตุผล แต่เพียงยอมรับและดำเนินการตามคำสั่งที่ได้รับ ความไม่สงบเชิงสร้างสรรค์ คือสะพานเชื่อมระหว่างจิตใจทั้งสองนี้ มันคือจิตใต้สำนึกที่เต็มไปด้วยจุดมุ่งหมายที่ซ่อนอยู่ ส่งสัญญาณควันไปยังจิตสำนึก เพื่อบอกว่าตื่นขึ้นมา ถึงเวลาที่จะเริ่มลงมือทำแผนแล้ว
And directing it to whatever end
สมบัติที่คุณฝังไว้ ในตัวผม พร้อมจะถูกขุดค้นขึ้นมา
you may desire.
ผมได้เห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจนที่สุดกับเฮนรี่ฟอร์ดผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อผมพบเขา เขาไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ใต้เงาของความสำเร็จ เขากระสับกระส่ายอยู่เสมอ มองเห็นการปรับปรุงนวัตกรรม หรือวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ใช่พลังงานเชิงลบของบน แต่เป็นพลังงานเชิงบวกของการสร้างสรรค์ ความไม่สงบของเขาไม่ได้เกี่ยวกับ
Their own minds or directed to definite ends
สิ่งที่ผิด พลาดแต่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นไปได้
without a practical
และนี่คือที่คนส่วนใหญ่ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง พวกเขาตีความสัญญาณนี้ผิด พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นสัญญาณเตือนถึงอันตราย และถอยกลับ พยายามทำให้เสียงนั้นเงียบลงด้วยความบันเทิง ด้วยงานที่ยุ่ง หรือด้วยการยอมแพ้ และการทำเช่นนั้น พวกเขากำลังปิดเครื่องยนต์แห่งโชคชะตาของตนเองอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณควรทำและผมขอท้าทายให้คุณนำไปปฏิบัติ
I have devoted the better portion of my past life
ได้ตั้งแต่วันนี้ คือเริ่มสนทนากับความไม่สงบนี้ คืนนี้ก่อนเข้านอน เมื่อโลกเงียบสงบ หยิบสมุดบันทึก ไม่ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่เป็นกระดาษและปากกา เพื่อให้มีการเชื่อมโยงที่จับต้องได้ระหว่างความคิดและการกระทำของคุณ ด้านบนสุดให้เขียนว่า ความไม่สงบของฉันกำลังพยายามบอกฉัน แล้วเขียนลงไป ไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องเซ็นเซอร์
And presentation of such a system.
ปล่อยให้มือเคลื่อนไหวไปตามกระแสความคิด
And I know that
คุณอาจพบว่าในตอนแรกจะมีร้องเรียนผุดขึ้นมา เช่น ฉันเบื่องานของฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้เติบโต ฉันมีความคิดหนึ่ง แต่มันดูบ้าบอ เขียนทุกอย่างลงไป ตอนนี้นี่คือกระบวนการแปลธาตุ กลับไปที่รายการนี้ในวันถัดไป แล้วเริ่มแปลข้อร้องเรียนแต่ละข้อให้เป็นคำถามที่เน้นการปฏิบัติ ฉันเบื่องานของฉันจะกลายเป็น โครงการหรืองานส่วน
Because it has been successfully used by many millions of people throughout the world.
ใดในงานของฉัน ที่สามารถ กระตุ้นและท้าทายฉันได้ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้เติบโต จะกลายเป็นความรู้ใหม่ใด ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ คอร์ส หรือการสนทนากับผู้เชี่ยวชาญ ที่ฉันสามารถแสวงหาได้ในสัปดาห์นี้ และความคิดที่ดูบ้าบอ
นั่นสำคัญที่สุด ความคิดของฉันดูบ้าบอ ควรจะกลายเป็น การทดลองที่เล็กที่สุด ถูกที่สุด และมีความเสี่ยงน้อยที่สุดที่ฉัน สามารถทำได้เพื่อทดสอบ
The system is not only practical and workable,
ส่วนเล็กๆของความคิด นี้คืออะไร
but it is
เป็นกระบวนการนี้เอง แม้ว่าจะจัดโครงสร้างน้อยกว่านี้ ที่ชายหนุ่มชื่อเอ็ดวินซีบาร์นส์ได้นำไปปฏิบัติ เขามีความไม่สงบที่ท่วมท้น ความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นหุ้นส่วนกับโทมัส เอดิสันผู้ยิ่งใหญ่ ลองจินตนาการถึงความกล้าหาญ เขาไม่มีเงิน ไม่มีการเชื่อมโยง และไม่รู้จักเอดิสันเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำ คนส่วนใหญ่คงจะหัวเราะ
Anyone who is ready for it
เยาะความไม่สบายใจนี้และเพิก
may master it and use it
เฉยไป แต่บาร์นส์ไม่ เขาฟัง เขาแปลความไม่สงบนี้เป็นการกระทำที่ชัดเจน เขาเดินทางข้ามประเทศด้วยรถไฟขนสินค้านำเสนอตัวเองที่ห้องปฏิบัติการของเอดิสัน และประกาศว่า เขามาเพื่อเป็นหุ้นส่วนของเขา เขาไม่ได้ขอตำแหน่งงาน เขาประกาศเจตจำนงของเขา ความไม่สงบของเขาไม่ได้ทำให้เขาเป็นอัมพาต เขากลับใช้มันเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการกระทำแห่งศรัทธาอันกล้าหาญ และตามที่ผมได้บันทึกไว้ในหนังสือคิดแล้วรวย เขาไม่เพียงแต่ได้รับสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของเอดิสัน และเป็นผู้ชายที่ร่ำรวยอย่างยิ่ง ความไม่สงบของคุณคือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในอนาคตของคุณ รดน้ำให้มันด้วยความใส่ใจ ให้แสงสว่างจากการไตร่ตรองอย่างซื่อสัตย์และปกป้องมันจากลมหนาวของความสงสัยของผู้อื่น และความกลัวของคุณเอง เมื่อคุณเริ่มปฏิบัติต่อความไม่สบายใจนี้ ไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะผู้ให้คำปรึกษาที่ฉลาดที่สุดของคุณ คุณกำลังก้าวแรกและสำคัญที่สุดในกฎแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ กฎแห่งการดึงดูดผ่านความปรารถนาอันแรงกล้า และจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน การเดินทางของคุณไม่ได้เริ่มต้นด้วยก้าวแรกทางกายภาพ แต่มันเริ่มต้นด้วยความกล้าที่จะฟังเสียงกระซิบ เมื่อคุณได้เริ่มรับฟังความไม่สงบเชิงสร้างสรรค์ของคุณแล้ว โปรดให้ผมนำทางคุณไปสู่ขั้นต่อไป ซึ่งเป็นจุดที่เวทมนต์จะเริ่มเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ความไม่สงบคือเชื้อเพลิง แต่จุดมุ่งหมายที่ชัดเจน คือเครื่องยนต์ที่จะเปลี่ยนพลังงานดิบนั้น ให้เป็นการเคลื่อนไหวที่มีทิศทางและต้านทานไม่ได้ ตลอดหลายปีที่ผมศึกษาเกี่ยวกับกฎแห่งความสำเร็จ ผมได้ค้นพบความจริงพื้นฐานที่แยกความแตกต่าง ระหว่างผู้ที่ใฝ่ฝันกับผู้ที่ลงมือทำ นั่นคือ จิตใจของมนุษย์จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่สอดคล้องกับเป้าหมายหลักของตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนั่นคือเหตุผลที่การขาดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน คือผู้สร้างความวุ่นวายและความคับข้องใจ การปรารถนาความร่ำรวยหรือความสุขอย่างคลุมเครือ ก็เหมือนกับพยายามเดินเรือในมหาสมุทรที่ไร้หางเสือหรือเข็มทิศ คุณจะล่องลอยไปตามกระแสของสถานการณ์ แต่เมื่อคุณทำให้ความปรารถนานั้นชัดเจนเป็นจุดมุ่งหมาย สิ่งไม่ธรรมดาจะเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของคุณ มันจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ปรับเข้ากับความถี่เฉพาะ ดึงดูดผู้คน ทรัพยากร และโอกาสที่จำเป็นอย่างแม่นยำเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น ให้ผมยกตัวอย่างด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ผมได้สังเกตเห็นในปฏิบัติ จิตใจของคุณเปรียบเสมือนสถานีส่งและรับสัญญาณ เมื่อความคิดของคุณฟุ้งซ่านและขัดแย้งกัน คุณจะส่งสัญญาณที่อ่อนแอและสับสนออกไปสู่จักรวาล ผลลัพธ์ที่ได้ชีวิตที่สับสนไม่ต่างกัน แต่เมื่อคุณกำหนดจุดมุ่งหมายของคุณด้วยความชัดเจนอย่างสุดๆ เมื่อคุณสามารถมองเห็น สัมผัส และเชื่อในมันด้วยศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน สัญญาณของคุณจะแข็งแกร่ง ชัดเจน และสอดคล้องกัน
คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความบังเอิญที่ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ คุณจะพบหนังสือที่ใช่ เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ดูเหมือนบังเอิญ หรือมีความเข้าใจอย่างกระทันหัน ที่ช่วยแก้ปัญหาเก่าๆ โลกเรียกสิ่งนี้ว่าโชค ผมเรียกว่ากฎ มันคือกฎแห่งการดึงดูดของจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนที่กำลังทำงานอยู่ หนึ่งในกรณีที่โดดเด่นที่สุดที่ผมได้บันทึกไว้ คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ตัดสินใจจะสร้างเครือข่ายร้านเสื้อผ้าทั่วประเทศ ที่นำเสนอคุณภาพที่เหนือกว่าในราคาที่ยุติธรรม เขาไม่เพียงแค่คิดถึงมันเท่านั้น เขายังเขียนเป้าหมายนี้ไว้อย่างละเอียด เจาะจงจำนวนร้านค้า เมืองที่จะตั้ง และแม้กระทั่งความรู้สึกที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อก้าวเข้ามาในร้านนั้น เขาอ่านคำประกาศนี้ออกเสียงด้วยอารมณ์ความรู้สึกวันละ2 ครั้ง ในเวลาไม่ถึง1ทศวรรษ เขาก็ทำได้เกินเป้าหมายเริ่มต้นของเขาเสียอีก เขาไม่ใช่คนอัจฉริยะ เขาเป็นคนธรรมดาที่เชี่ยวชาญศิลปะการปรับจูนจิตใจของตนเองให้เข้ากับความถี่เดียว แล้วคุณจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรในทางปฏิบัติ
วิธีการเป็นวิทยาศาสตร์ไม่กว่าเรื่องลึกลับ ประการแรก คุณต้องนำเมล็ดพันธุ์ที่งอกเงยจากการสนทนากับความไม่สงบของคุณ แล้วปลูกมันลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ของกระดาษ เขียนจุดมุ่งหมายหลักของคุณ แต่ทำด้วยความแม่นยำราวกับการผ่าตัด อย่าเขียนว่าฉันอยากรวย ให้เขียนว่า ภายในวันที่ 1 มกราคม 2569 พศ 2569 ผมจะมีทรัพย์สินสุทธิ 7 ล้านบาทถ้วน สะสมผ่านธุรกิจให้คำปรึกษาด้านประสิทธิภาพพลังงานของผม ซึ่งจะให้บริการลูกค้าที่พึงพอใจจำนวน 25 คน เห็นความแตกต่างไหมครับ อย่างหนึ่งคือความฝัน อีกอย่างคือแผนที่มีที่อยู่ ประการที่ 2 และนี่คือก้าวที่คน 98%ละเลย สร้างภาพในใจที่สดใสและละเอียดเกี่ยวกับการบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น ลองหลับตาลงตอนนี้สักครู่ แล้วลองดู ถ้าจุดมุ่งหมายของคุณคือการมีบริษัทนี้ อย่าเพิ่งมองเห็นแค่เงิน มองเห็นสำนักงาน ได้ยินเสียงโทรศัพท์ สัมผัสพื้นผิวของนามบัตรของคุณ จินตนาการใบหน้าของลูกค้าที่รู้สึกขอบคุณ หลังจากที่คุณแก้ไขปัญหาให้พวกเขา อารมณ์ที่คุณรู้สึกเมื่อเห็นภาพนั้น คือน้ำมันเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงสัญญาณแม่เหล็กของจิตใจคุณ นี่คือจุดที่หลายคนสะดุด เมื่อเผชิญกับข้อโต้แย้งของวิธีการ พวกเขาพูดว่า นโปเลียนครับ ผมกำหนดจุดมุ่งหมายได้ แต่ผมมองไม่เห็นหนทาง ผมไม่มีเงิน ไม่มี connection ไม่มีองค์ความรู้ และผมตอบด้วยกฎอีกข้อที่ผมค้นพบว่า วิธีการจะเกิดขึ้นเอง เมื่ออะไรและทำไม ชัดเจนและแรงกล้าพอ เมื่อแอนดรูว์ คาร์เนกีท้าทายให้ผมจัดระเบียบปรัชญาแห่งความสำเร็จเป็นครั้งแรก ผมไม่รู้วิธีการ ผมไม่มีความคิดเลยว่ามันจะใช้เวลาถึง 20 ปี และผมจะต้องสัมภาษณ์ผู้คนนับร้อย แต่จุดมุ่งหมายของผมชัดเจน และความปรารถนาของผมแรงกล้ามาก จนทุกครั้งที่เจออุปสรรค วิธีแก้ปัญหาก็ปรากฏขึ้น หนังสือเล่มหนึ่งก็มาอยู่ในมือผม การสนทนาที่ไม่คาดคิด ก็ช่วยให้เกิดการแนะนำ ความล้มเหลวก็พาผมไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น
จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไม่เพียงแต่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่ยังช่วยให้การรับรู้ของคุณเฉียบคมขึ้น เพื่อรับรู้โอกาสที่มีอยู่เสมอ แต่ที่คุณเคยละเลยไป เพราะขาดการมุ่งเน้น ดังนั้นความท้าทายของคุณตอนนี้ คือการเปลี่ยนพลังงานจากความไม่สงบของคุณ ให้เป็นคำประกาศจุดมุ่งหมายที่ไม่สั่นคลอน เขียนมันออกมา อ่านมันทุกเช้าเมื่อตื่นนอน และทุกคืนก่อนนอน สัมผัสถึงมันราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วสังเกตดู สังเกตว่าจิตใจของคุณเริ่มทำงานเบื้องหลังอย่างไร เชื่อมโยงจุดต่างๆ สร้างความคิด และนำการกระทำประจำวันของคุณไปสู่เป้าหมายนั้น คุณจะเลิกเป็นเพียงผู้ชมที่ล่องลอยในชีวิตของตัวเอง และจะกลายเป็นสถาปนิกผู้สร้างโชคชะตาของคุณอย่างมีสติ โปรดจำไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการมีคำตอบทั้งหมดในตอนนี้ แต่มันคือการตั้งคำถามที่ถูกต้องต่อจักรวาล ด้วยความชัดเจนที่รุนแรง จนจักรวาลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตอบ บัดนี้คุณมีเชื้อเพลิงแห่งความไม่สงบ และเข็มทิศแห่งจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้ว แต่ขอให้ผมพาคุณไปสู่หัวใจของกลไก ที่จะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของคุณให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ทุกสิ่งที่เราเป็นล้วนเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำซ้ำๆ ความเป็นเลิศจึงไม่ใช่การกระทำที่แยกเดี่ยว แต่เป็นนิสัย และนี่คือที่ความฝันส่วนใหญ่พบกับสุสานที่เงียบงัน ในความล้มเหลวที่จะเข้าใจการแปลธาตุของนิสัยที่โดดเด่น คุณอาจมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนที่สุดในโลก แต่ถ้านิสัยประจำวันของคุณขัดแย้งกับมัน นิสัยเหล่านั้นก็จะชนะทุกครั้ง ไม่มีข้อยกเว้น สิ่งที่ผมค้นพบจากการศึกษามานานหลายทศวรรษคือ ความสำเร็จไม่ใช่สภาพที่คุณไปถึง แต่เป็นรูปแบบที่คุณถักทอลงในเนื้อผ้าของชีวิตประจำวัน ทีละเส้น ทีละวัน จิตใต้สำนึก พลังอันยิ่งใหญ่ที่ดึงดูดโอกาส เป็นเสมือนที่เก็บของนิสัย มันทำงานโดยอัตโนมัติ และถูกตั้งโปรแกรมด้วยการทำซ้ำ การกระทำทุกอย่างที่คุณทำ ความคิดทุกอย่างที่คุณบ่มเพาะ คือคำสั่งที่คุณกำลังติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ชีวภาพนี้ เมื่อคุณทำซ้ำการกระทำหนึ่งหนึ่งมากพอ มันก็จะถูกบันทึกในจิตใต้สำนึก และกลายเป็นอัตโนมัติ การขับรถในตอนแรกนั้นซับซ้อน แต่ก็กลายเป็นอัตโนมัติ กฎเดียวกันนี้ใช้ได้กับความกล้าหาญ วินัย ประสิทธิภาพ และน่าเสียดายที่รวมถึงความกลัว การผัดวันประกันพรุ่ง และความสงสัยด้วย การต่อสู้ครั้งสำคัญเพื่อการเปลี่ยนแปลงของคุณ ไม่ได้เกิดในเหตุการณ์ใหญ่โตที่น่าตื่นเต้น แต่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา
ยอบสงบและดูเหมือนไม่มีนัยยะสำคัญในกิจวัตรประจำวันของคุณ การตัดสินใจที่จะตื่นเช้ากับการกดปุ่มเลื่อนปลุก การเลือกที่จะอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ 10 หน้า กับการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียไม่รู้จบ การเขียนเป้าหมายในตอนเช้ากับการรับมือกับเหตุฉุกเฉิน ขอให้ผมลงลึกในทางประจักษ์ เพราะปรัชญาที่ปราศจากการกระทำก็เป็นเพียงความบันเทิง ประสาทวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งยืนยันสิ่งที่ผมได้สังเกตการเชิงประจักษ์พูดถึงกฎของเฮฟ เซลล์ประสาทที่ทำงานร่วมกันจะเชื่อมโยงกัน ทุกครั้งที่คุณแสดงพฤติกรรมใหม่ที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของคุณ คุณกำลังเสริมสร้างเส้นทางประสาทเฉพาะ และทุกครั้งที่คุณต่อต้านนิสัยเชิงลบเก่าๆ คุณกำลังทำให้เส้นทางอื่นอ่อนแอลง
มันไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างกล้าหาญเป็นเวลาหลายเดือน แต่เป็นเรื่องของความสอดคล้องที่ชาญฉลาด จนกว่าพฤติกรรมใหม่จะกลายเป็นธรรมชาติที่สองของคุณ การศึกษาแสดงให้เห็นว่ากระบวนการทำให้เป็นอัตโนมัตินี้ใช้เวลาเฉลี่ย 66 วัน ไม่ใช่ 21 วันอย่างที่ได้รับความนิยม นั่นคือความมุ่งมั่นประมาณ 2 เดือนของการทำซ้ำอย่างมุ่งมั่น ผมจะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของชายคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาด้วยหลักการเดียวนี้ เขาเป็นพนักงานขายที่ธรรมดา พยายามดิ้นรนเพื่อปิดการขาย จุดมุ่งหมายของเขาชัดเจน กลายเป็นพนักงานขายที่ดีที่สุดในบริษัทของเขาภายใน 18 เดือน แต่นิสัยของเขาหักหลังเขา เขามาสาย ไม่เป็นระเบียบในการติดต่อ และละเลยการติดตามผลหลังการขาย เขาตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นไปที่นิสัยที่โดดเด่นเพียงหนึ่งเดียว นิสัยของการเตรียมตัวอย่างพิถีพิถัน ทุกคืนโดยไม่พลาด เขาใช้เวลา 30 นาทีเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันถัดไป เขาจดรายชื่อลูกค้าที่จะติดต่อ คาดการณ์ข้อโต้แย้งของพวกเขา และซ้อมตอบกลับ ในช่วง 2-3 วันแรก มันเป็นการพยายามอย่างตั้งใจและยากลำบาก หลังจากผ่านไป 2-3 สัปดาห์ มันก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น ใน 3 เดือน มันเป็นอัตโนมัติ เขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพร้อมกัน เขาจัดการกับนิสัยที่เป็นรากฐาน ซึ่งเปรียบเสมือนศิลาหลัก จะจัดเรียงประสิทธิภาพทั้งหมดของเขาใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ภายใน 1 ปี เขาไม่เพียงแต่กลายเป็นพนักงานขายอันดับหนึ่งเท่านั้น แต่รายได้ต่อเดือนของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า เขาไม่ได้มีพรสวรรค์มากกว่าเพื่อนร่วมงานของเขา เขาเพียงแค่มีความสอดคล้องกันมากขึ้นในสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นผมขอท้าทายให้คุณทำวินิจฉัยนิสัยปัจจุบันของคุณอย่างไม่ลดละ หยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วขีดเส้นกลาง ด้านหนึ่ง ให้จดนิสัยที่เป็นประโยชน์ที่นำคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนของคุณ อีกด้านหนึ่ง ให้จดนิสัยที่ทำลายล้างที่ดึงคุณออกไปจากมัน ซื่อสัตย์กับตัวเอง ตอนนี้อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพร้อมกัน นี่คือสูตรสำหรับความล้มเหลว ระบุนิสัยที่โดดเด่นหนึ่งเดียว ที่หากได้รับการปลูกฝัง จะมีผลกระทบแบบลูกโซ่เชิงบวกที่ใหญ่ที่สุดในทุกด้านอื่น ๆ ของชีวิตคุณ บางทีอาจเป็นนิสัยของการวางแผนวันของคุณ บางทีอาจเป็นนิสัยของการศึกษา1ชั่วโมงต่อวันในสาขาของคุณ บางทีอาจเป็นนิสัยของการออกกำลังกายเพื่อให้มีพลังงานที่จำเป็น เมื่อระบุได้แล้วให้สร้างพิธีรอบๆนิสัยนั้นกำหนดตัวกระตุ้นที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น หลังจากรับประทานอาหาร ผมจะนั่งที่โต๊ะทำงานของผมเป็นเวลา 30 นาทีเพื่อวางแผนวันของผม ตัวกระตุ้นอาหารเช้าจะเริ่มพฤติกรรมที่ต้องการ วางแผนโดยอัตโนมัติ จากนั้นให้ฉลองการปฏิบัติ การฉลองแม้จะเพียงทำได้ดีมากที่พูดกับตัวเอง จะปล่อยสารโดพามีน และยึดนิสัยนั้นไว้ในสมองของคุณว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับธรรมชาติของคุณ คุณกำลังปรับทิศทางมัน คุณกำลังแกะสลักตัวตนใหม่ของคุณอย่างแท้จริง ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากการลงมือทำซ้ำๆในความพยายามประจำวัน วินัยในที่สุดแล้วไม่ใช่คุก แต่มันคือรูปแบบสูงสุดของอิสรภาพ อิสรภาพที่จะเป็นคนที่คุณรู้ว่าคุณสามารถเป็นได้ เรามาถึงหลักการที่ 3 ที่สามารถเร่งการเปลี่ยนแปลงของคุณอย่างทวีคูณ หลักการที่ทรงพลังมากจนหากปราศจากมัน คุณจะจำกัดขอบเขตของศักยภาพของคุณอย่างร้ายแรง คุณมีทั้งความไม่สงบที่จุดไฟ จุดมุ่งหมายที่วาดแผนแมบแล้ว และนิสัยที่สร้างเส้นทางแล้ว แต่ยังมีพลังทวีคูณ ขานงากที่สามารถเคลื่อนย้ายภูเขาที่คุณคนเดียวไม่มีทางทำได้ ผมหมายถึงปัญญาของกลุ่มสมอง การกระทำสูงสุดของคน
ความร่วมมือที่สอดคล้องกันระหว่างจิตใจหลายดวง ระหว่างการวิจัย 20 ปีของผม ผมไม่พบแม้แต่บุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่คนเดียว ที่บรรลุสถานะอันโดดเด่นของเขา โดยปราศจากการพึ่งพาหลักการนี้ในจุดสำคัญใดจุดหนึ่ง Mastermind Alliance ถูกกำหนดให้เป็นการประสานงานความรู้และความพยายาม ในจิตวิญญาณแห่งความสามัคคี ระหว่างบุคคลสองคนหรือมากกว่านั้น เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน นี่ไม่ใช่แค่เครือข่ายผู้ติดต่อหรือสโมสรทางสังคม แต่มันคือโรงหล่อแห่งโชคชะตา ที่ซึ่งจิตใจหลายดวงหลอมรวมกัน เพื่อสร้างสติปัญญาที่เหนือกว่า จิตใจส่วนรวมที่มองเห็นและสามารถทำสิ่งที่จิตใจแต่ละดวงเพียงลำพังไม่สามารถทำได้ ให้ผมคลายความลึกลับนี้ด้วยตัวอย่างที่ชัดเจนจากชีวิตของผมเอง เมื่อแอนดรูว์ คาร์เนกีมอบโอกาสทางประวัติศาสตร์ให้ผมในการกลั่นกรองปรัชญาแห่งความสำเร็จ เขาไม่ได้มอบรายชื่อให้ผมเฉยๆ เขากำลังแนะนำผมให้รู้จักกับแนวคิดที่มีชีวิตของ Mastermind งานในตัวเอง การสังเคราะห์กฎแห่งความสำเร็จจากจิตใจที่ฉลาดที่สุดในยุคนั้น เป็น Mastermind ที่กำลังทำงานอยู่ ผมคนเดียวคงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ แต่ด้วยการเป็นพันธมิตรกับคาร์เนกีและต่อมากับยักษ์ใหญ่เช่นเฮนรี่ ฟอร์ด โทมัส เอดิสัน และจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ผมสามารถเข้าถึงแหล่งเก็บความรู้และประสบการณ์ที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในการประชุมเหล่านี้ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการหลอมรวม ความคิดหนึ่งถูกนำเสนอโดยเราคนหนึ่ง และอีกคนก็รับช่วงต่อ ปรับปรุง เพิ่มชั้นของข้อมูลเชิงลึกจากสาขาที่แตกต่างกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นคือความคิดที่ 3 ซึ่งเหนือกว่าการมีส่วนร่วมดั้งเดิมใด ๆ นั่นคือแก่นแท้ของ Mastermind มันสร้างคุณสมบัติที่เกิดขึ้นใหม่ ความรู้รวมที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของก่อนการประชุมที่กลมกลืนนั้น ข้อโต้แย้งที่ผมได้ยินบ่อยๆ คือ แต่ผมไม่สามารถเข้าถึงผู้นำที่ยิ่งใหญ่หรือเศรษฐีได้
นี่เป็นความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติของ Mastermind พันธมิตร Mastermind ไม่ได้เกี่ยวกับสถานะหรือความมั่งคั่งของสมาชิก แต่มันเกี่ยวกับความคิด ทักษะที่ส่งเสริมกัน และความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายร่วมกัน คุณสามารถสร้าง Mastermind ที่ทรงพลังกับเพื่อนร่วมงานที่มีทักษะการวิเคราะห์ที่คุณชื่นชม กับเพื่อนที่มีความยืดหยุ่นและมองโลกในแง่ดี หรือกับใครบางคนจากสาขาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่นำมุมมองใหม่ๆ มาสู่ความท้าทายของคุณ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ใคร แต่เป็นอะไร สิ่งที่แต่ละคนนำมาสู่โต๊ะ ในแง่ของความรู้ มุมมอง และความแข็งแกร่งทางบุคลิกภาพ อันตรายที่ใหญ่สุดต่อความก้าวหน้าของคุณ ไม่ใช่การขาดทรัพยากร แต่มันคือยาพิษของความคิดแบบขาดแคลนและความสงสัย ถ้าคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องของคุณ แสดงว่าคุณอยู่ในห้องที่ผิด คุณควรแสวงหาผู้ที่ท้าทายคุณ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับคุณโดยอัตโนมัติ และผู้ที่มีทักษะที่คุณไม่มี ผมจะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมและนำไปใช้ได้จริงที่ผมสังเกตเห็น วิศวกรหนุ่มคนหนึ่งมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในการสร้างวัสดุฉนวนกันความร้อนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมชนิดใหม่ เขามีความรู้ทางเทคนิค แต่เขาขาดความเข้าใจด้านการตลาด กลยุทธ์การขาย และโลจิสติกส์ แทนที่จะพยายามเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง กระบวนการที่จะใช้เวลาหลายปี และอาจล้มเหลวในจุดบอดบางจุด เขาได้สร้าง mastermind เล็กๆ ขึ้นมา เขาเชิญเพื่อนที่มีประสบการณ์ด้านการตลาดดิจิทัล อดีตเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้านห่วงโซ่อุปทาน และศาสตราจารย์เกษียณอายุที่มีความสัมพันธ์อย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง พวกเขาพบกันทุก 15 วันอย่างเคร่งครัด ด้วยวาระการประชุมที่ชัดเจน แต่ละคนนำเสนอความท้าทายของตนเอง และกลุ่มด้วยมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ก็ร่วมมือกันเพื่อหาทางออก วิศวกรให้ความรู้ทางเทคนิค ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดช่วยวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ เพื่อนร่วมงานด้านโลจิสติกส์ออกแบบรูปแบบการกระจายสินค้า และศาสตราจารย์ได้ทำการแนะนำที่สำคัญ ใน 18 เดือน พวกเขามีต้นแบบที่ใช้ได้ และเส้นทางที่ชัดเจนสู่ตลาด วิศวกรคนเดียวคงยังคงดิ้นรนอยู่ในห้องปฏิบัติของเขา แต่เมื่อรวมกัน เขาสร้างบางสิ่งจากความว่างเปล่า ดังนั้น ขั้นตอนต่อไปของคุณเป็นเชิงกลยุทธ์ และต้องใช้ความกล้าหาญทำการสำรวจอย่างซื่อสัตย์เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ตอนนี้ระบุช่องว่าง มีด้านใดบ้างที่คุณอ่อนแอ
จุดบอดของคุณอยู่ตรงไหน ใครสามารถเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้นได้บ้าง เริ่มต้นเล็กๆ มองหาคน 2-3 คน เข้าหาพวกเขาไม่เพียงแค่ขอคำแนะนำอย่างคลุมเครือ แต่ด้วยข้อเสนอที่ชัดเจนว่า ผมกำลังจัดตั้งกลุ่มเล็กๆ เพื่อช่วยให้ผมบรรลุจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนของคุณ ผมให้คุณค่ากับมุมมองของคุณในสาขาความเชี่ยวชาญของพวกเขา เป็นอย่างมาก และอยากจะเชิญคุณเข้าร่วมการประชุมครั้งแรกของเรา ซึ่งเราทุกคนสามารถแบ่งปันความท้าทาย และร่วมมือกันหาทางออกได้ กำหนดกฎพื้นฐาน การรักษาความลับ การตรงต่อเวลา ความซื่อสัตย์ที่รุนแรงแต่สร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นที่จะมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาไม่ใช่ปัญหา การประชุมควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการสร้างคิด ไม่ใช่การประชุมเพื่อบ่น โปรดจำไว้ว่า จิตใจแต่ละดวงมีขีดจำกัด แต่จิตใจของกลุ่มเมื่อประสานกันอย่างกลมกลืนนั้น แทบจะไร้ขีดจำกัด Mastermind คือเครื่องมือปฏิบัติที่ถูกใช้น้อยเกินไปที่สุด ในการเอาชนะกฎค่าเฉลี่ย และบรรลุผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา มันคือหลักฐานที่มีชีวิตว่า เมื่อร่วมกันเราไม่ได้เพียงแค่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่เรายังฉลาดขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น และมีความสามารถมากขึ้น เมื่อคุณเปิดใช้งานพลังของ Mastermind คุณจะหยุดการผลักหินหนักขึ้นภูเขาเพียงลำพัง และเริ่มออกแบบระบบรอกที่เคลื่อนย้ายมันด้วยประสิทธิภาพที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ รวมถึงตัวคุณเองด้วย นี่คือปัญญาสุดท้ายที่เปลี่ยนความพยายามเพียงลำพัง ให้การพิชิตร่วมกัน และมันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณไม่ได้แค่ฝันถึงการเปลี่ยนแปลง แต่คุณกำลังสร้างมันด้วยมือของคนจำนวนมาก ขอให้ความจริงนี้จารึกอยู่ในใจของคุณ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่คุณมี ไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์รอบตัวคุณ แต่อยู่ในความเงียบอันลึกซึ้งของความคิดของคุณเอง มันคือที่ที่ที่คุณสร้างสรรค์ เชื่อมั่น และในที่สุดก็พิชิต ผมขอขอบคุณที่ได้สละเวลาอันมีค่านี้ให้กับการเดินทางที่สำคัญที่สุดของคุณ การเดินทางเพื่อเป็นสถาปนิกผู้สร้างโชคชะตาของคุณเอง อีกก้าวหนึ่งของปัญญาที่กำลังรอคุณอยู่ในวิดีโอที่ปรากฏบนหน้าจอของคุณตอนนี้ ที่ซึ่งเราจะก้าวไปสู่มิติถัดไปของการเปลี่ยนแปลงนี้ ที่นั่นคุณจะได้ก้าวสำคัญเพื่อเป็นคนที่รู้โดยปราศจากความสงสัยใด ๆ ว่าคุณสามารถบรรลุทุกสิ่งที่จินตนาการได้ ผมจะรอคุณอยู่ครับ แล้วพบกันใหม่ในไม่ช้านี้